วันนี้เราจะมาแนะนำการปลูกสลัดโดยการประหยัดต้นทุนนะคะ เราสามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ค่ะ
นี่เป็นผักสลัดที่เราซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็เอามาปลูกเอาไว้นะคะ ปลูกไว้นานๆมันก็จะเป็นดอกแบบนี้ อันนี้เป็นดอกสลัด ดอกก็สวยเหมือนดอกไม้นะคะ ปลูกเป็น ไว้สวยงามก็ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้นะคะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เราไปหว่านเอาไว้ อันนี้เราเอาเมล็ดสลัดที่ที่เราเก็บมาแล้วก็ทดลองหว่านดู มันก็งอกอัตราการงอกสูงมากเลย ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะงอก อันนี้ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งที่ที่ที่เราเอาตัวเมล็ดที่เราเก็บได้ มาลองทดลองหว่านดู สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้โดยการเอามาเอ่อเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้นะคะ ถ้าเราซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้ว เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการปลูกในรอบถัดไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ในการประหยัดค่าใช้จ่ายและแก้ปัญหาต่างๆค่ะ